สวัสดีครับ พบกับอุ๊บวิริยะจากช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนล นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะฮะที่เวลาพี่อุ๊บออกนอกบ้านจะต้องมาที่ร้านน้องต้นนะครับโอ้เป็นลูกค้าร้านนี้มาสิบปีแล้วอ่าเดินมาเลยนี่เราเดินมาดูร้านนี่เจ้าของร้านดูคนนาย <laughs> คุณป้าสวัสดีหน่อยเร็วนี่เจ้าของร้านนะครับอายกล้องโหเขาเป็นนางงามเชียงใหม่เป็นสาวเชียงใหม่แต่ก็มาได้ดิบได้ดีที่บางกะปิเอ๊ะมีสามีมีลูกยังคะโอ้วันนี้แต่งตัวสวยว่าเดี๋ยวจะเอากระเป๋าให้เขาอันหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะขอขอให้มันขาดก่อนค่ะขอใช้สักสิบปีแล้วจะมาให้นะคะนี่ที่นี่เรามีอาหารมากมายมีทั้งหมาทั้งแมวมีทั้งงูมีทั้งไก่มีทั้งช้างม้างัวควายมีหมดไหมกระต่าย
ไม่หมดไม่หมด
ไม่หมดเสือ
ไม่หมดหนังสือไม่มีหนังสือไม่มี
อ่าเรามาดูในนี้อุปกรณ์ตักอึของน้องนี่นะมีนี่คือวันนี้เรามารีวิวร้านน้องต้นนี่คืออุปกรณ์การตักตักอึใช่ไหมไอ้นี่คือปลอกคอไอ้นี่คืออะไรคะ
ขวดน้ำ
นมว้ายนมใช่ไหมนมป่ะนี่แมวเด็กหมาเด็กมาซื้อได้เลยบอกว่าเป็น เอฟ ซี พี่อุ๊บราคาไม่แพงคุณเล็กใจดีมากเลยถ้าถ้าเกิดบางทีถ้ามาเจออ่าคุณคุณแม่นางสาวเชียงใหม่ก็ต้องอ่าค่อยๆซื้อค่อยๆอธิบายคุณแม่น่ารักมากคนคิดว่านางดุไม่ดุหรอใจดีถ้ารู้จุดนะนางใจดีแต่นางน่าจะเหวี่ยงเป็นบางอารมณ์ <laughs> เพราะเวลาน้องปอน้องป่านหายใช่ไหมพอน้องแมวหายมาเรามาดูอะไรบ้างนี่นี่นี่ของนี่หาเลยคะนี่คือหายของอะไร
ใช่ใช่ แมวหาย อันนี้เป็นขนมแมวค่ะพี่
ขนมแมวหลากหลายเมนูเลยนี่ก็คือทรายนี่อย่างดีมากนี่ไม่แพงที่อื่นแพงมากที่นี่ถูกมากราคามีตั้งแต่ร้อยร้อยสิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเลยนะคะมาเราดูข้างในกันหน่อยเชิญเลยค่ะมาเลยนี่ค่ะนี่อาหารหลากหลายเมนูเลยนี่นี่ตรงนี้จะเป็นอะไรอาหารกระป๋องนะนี่เขาของพี่อุ๊บนะฮะจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเวลาเขากินแล้วเดี๋ยวเขาเบื่อใช่ไหมฮะเราก็จะมีอย่างนี้นี่นี่อย่างนี้ตอนนี้กำลังชอบอ่าท็อปแคทมีโอนี่ครับอย่างนี้อย่างนี้ก็โอเคนี่อย่างนี้ห้าสิบบาทใช่ไหมอ่าที่นี่ถูกเพราะว่าราคาอาหารที่นี่จะถูกกว่าทั่วไปนะบางทีไปซื้ออ่าไปไปคลินิกนะฮะที่เวลาพาน้องแมวไปหาอ่าหมอคลินิกคุณหมอก็แอบออกมาซื้อทำร้านค้าทั่วไปดีกว่าราคาจะถูกกว่า
ใช่ฮะ
<laughs> นี่มาดูอาหารเม็ดนี่มาเลยนี่ครับอาหารเม็ดก็มีหลากหลายเมนูเอเอ๊ะนั่นผู้จัดการร้านเหรอคะนั่งคิดเงินใหญ่เลย <laughs> นี่นะฮะมีหลากหลายอ่าถ่ายเลยเนี่ยมีทั้งนี่นี่ของของอะไรเนี่ยของอะไร
อันนี้เป็นเป็นอาหารคิตตี้ค่ะคิตตี้
คิตตี้นี่ราคามีหลากหลายจะเอาแบบเกรด A เกรดพรีเมียมเกรด A B C ถึง Z มีหมดเลยนะครับมาเลยตรงนี้เออขอโทษนะคะนี่นี่ก็จะเป็นเป็นกระสอบนี่เป็นอุปกรณ์การรักษาเช่นอะไรฮะแค่ขี้หูใช่ไหมแค่ขี้หูใช่ไหมฮะนี่คืออะไรยาต่างๆนานาโอ้มาที่นี่นะเหมือนไอ้นั่นเลยโรงพยาบาลรักษาสัตว์เพราะมันมีทุกสิ่งทุกอย่างและที่สำคัญราคาถูกกว่าคลินิกด้วยนะฮะบอกว่าเป็น เอฟ ซี พี่อุ๊บราคาราคาไม่แพงอ่ะเดี๋ยวตรงนี้หน่อยหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้นี่มีที่หยอดตาหยอดหูนี่นะนี่เขาเรียกอุปกรณ์อะไรนะหนูนี่อาบน้ำนี่มาเลยนี่นี่อาบน้ำมีหลากหลายแบรนด์ยี่ห้อเลยนะครับนี่หลายราคา อาหารนี่อาหารอะไรเอ่ยเม็ดเม็ดอาหารหนูหรือกระต่าย
อันนี้อาหารปลาค่ะอาหารปลาดุก
อาหารปลา อาหารงูมีไหมอาหารงูมีไหม
อาหารงูไม่มีพี่
อาหารงูโอ้ตายเลยหลากหลาย มาที่นี่ไม่ผิดหวังเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ อยู่หลังอ่าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ไม่ยากเลยถนนถนนแฮปปี้แลนด์ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวมาดูมาดูว่าพี่อุ๊บวันนี้พี่อุ๊บซื้ออะไรมั่ง ซื้อทุกวันเลยต้องมาทุกวันทราย ซื้อทรายด้วยแต่ถือไม่ไหวเดี๋ยวตอนเย็นมังกรเล้งมาเอาปกติครูชาไทยจะมาเอาวันนี้ ตอนนี้นางพักงาน <laughs> หลายวันแล้วเพราะว่าการบ้านเยอะวันนี้เราซื้อนี่ซื้อนี่เขากินประจำนี่สองถุงนี่สองถุงถูกด้วยนะถูกกว่าทั่วไปแล้วก็ซื้อนี่อาหารอาหารกระป๋องหลากหลายคือพยายามเปลี่ยนอาหารบ่อยๆเขาจะได้ไม่เบื่อเหมือนคนนะคนกินไข่เจียวทุกวันก็เบื่อใช่ไหมคะเออเหมือนผัวเมียอยู่ด้วยกันทุกวันก็เบื่อใช่ไหมคะมันจะต้องเปลี่ยนรสชาติหาอะไรที่มันอร่อยอร่อยกินกันบ้าง <laughs> นะครับก็อ่าวันนี้ไม่ไม่กี่ตังค์เองหกร้อยกว่าบาทนะครับก็อย่าลืมนะครับร้านอ่าจะไปปิดเราไปปิดหน้าร้านเดี๋ยวเราไปปิดเดี๋ยวถือไปเดี๋ยวไปปิดหน้าร้านเลยครับอ่ะหนูหนูเดินไปอ่ะผ่านเจ้าของร้านหน่อยนะเดินอ่ะหุบขาหน่อยค่ะคุณเจ้าของร้านเจ้าขา <laughs> อ่าเดี๋ยวเราปิดกัน เหนื่อยพูดมากเหนื่อย
เหนื่อยแล้วใช่ไหม
อ่าก็อย่าลืมนะครับอุ้ยสวยจังสีชมพูที่ตักอึนี่อุ้ยสวยมากที่นี่อันเท่าไหร่ถูกมากที่ตัก
สามสิบบาทฮะ
ที่ตักอึน้องแมว <laughs> อ่ะทำเป็นต้มหูคงจะสวยนะต้มหู
ใหญ่ไปใหญ่ไปพี่ใหญ่ไป
เออมันต้องใหญ่ๆค่ะเดี๋ยวนี้ต้องใส่ครอบต้มหูค่ะถึงจะเนี่ยปกติที่บ้านใช้สีแดงเดี๋ยวยังไม่หักถ้าหักชอบเอามาเล่นอ่ะเออเมื่อเช้าก็เอาขี้มาวิ่งเล่นกันนะครับก็อย่าลืมนะครับร้านน้องต้นนะครับหลากหลายเมนูอาหารสัตว์นะครับมาซื้อได้เลยนะครับเจ้าของร้านใจดีมากขอขอบคุณนะครับแล้วคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกดไลค์กระดิ่งกับช่องโอบยาชาแนลสวัสดีเจ้าค่ะเทนเทนเทนเดินแบบกันเดี๋ยวนี้เดินแบบเลยขอเดินแบบก่อน ขอเดินแบบก่อนนะคะ เอาอย่าง เต้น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  every day everywhere everyone is my runway โอ้ model Thailand <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ